สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับก็ขอสวัสดีในวันสงกรานต์นะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็จะพาทุกๆคนนะครับมาดูนกชนิดหนึ่งนะครับซึ่งนกชนิดนี้ก็คือนกกวักนั่นเองนะครับผมจะขึ้นรูปให้ดูเนี่ยครับเป็นลักษณะอย่างนี้นกกวัก นี่ นะครับเดี๋ยวพาทุกๆคนไปดูนะครับผมจะต้องเอาข้าวไปล่อวางมันก่อน นะครับแล้วเดี๋ยวจะตั้งกล้องเอาไว้ดูที่มันจะออกมากินไหมผมว่ามันต้องมาสร้างรังอยู่แถวบริเวณหลังบ้านแน่ๆนะครับเพราะว่าเสียงร้องของมันเนี่ยดังมากๆนะครับทุกๆคน ร้องแบบบางทีเช้ากลางวันเย็นนะครับแต่ตอนนี้ก็เงียบเสียงไปแล้วนะครับไอ้นกชนิดนี้นะครับมันจะสร้างรังบริเวณผิวดินนะครับมันจะไม่สร้างรังบนต้นไม้นะครับแล้วก็ลูกของมันเนี่ยผมไปดูในรูปนะครับลูกของมันเนี่ยจะออกตัวสีดำๆเลยนะครับแต่เวลาโตมาเนี่ยก็จะเปลี่ยนสีนะครับเนี่ยจะขึ้นรูปให้ดูนะครับเป็นอย่างนี้นะครับลูกของนกกวักนะครับเป็นอย่างนี้เลยนะครับ ก็เดี๋ยว จะเอาข้าวมาล่อแล้วก็ตั้งกล้องเอาไว้ดูที่มันจะออกมาไหมนะครับเดี๋ยวถ้าพร้อมกันแล้วไปดูเลยครับไป โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็ มาเอาข้าวอยู่นะครับแต่ว่าตอนนี้เสียงร้องเห็นไหมครับ เสียงนกกวักกำลังร้องอยู่เลยทุกคนดูนะครับ ผมพูดดังมากไม่ได้นะครับเดี๋ยวพูดดังแล้วมันจะเงียบ นี่ นู่นครับนู่นครับ นู่นด้านล่างครับกำลังเดินอยู่ครับนี่นั่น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  แต่มันอยู่ระยะไกลนะครับทุกคนก็อาจจะมองเห็นไม่ค่อยชัดนะครับ เดี๋ยวผมจะต้องตั้งกล้องเอาไว้ใกล้นะครับนี่ครับโอเคทุกคนเดี๋ยวปล่อยให้ เขาเดินเล่นไปก่อนครับ เอากล้องไปตั้งก่อน โอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมจะเอา ข้าวนะครับมาวางใกล้ๆตรงบริเวณที่มันอาศัยอยู่เลยดีกว่านะครับใกล้ๆเลย โอ เคครับเดี๋ยว ผมจะต้องตั้งกล้องเอาไว้ เมื่อกี้พอลงมานะครับมัน วิ่งหนีกระจายหมดเลยนะครับ จะต้องรอสักพักหนึ่งกว่า เจ้านกกวัก จะมากินข้าวตรงนี้นะครับ ครับทุกคนครับก็เมื่อกี้ก็คือเจ้านกกวักนะครับที่เรา ใช้เวลารอนานพอสมควรเลยนะครับ ก็กินอิ่มเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็ไปแล้วนะครับ โอเคทุกคนก็คลิปนี้ก็คงจะเพียงพอเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยผมจะไปทำอะไรนะครับที่ไหนยังไงก็อย่าลืมติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับสวัสดีครับ